หนสสาวออกขยะมาผดเนาะมอเถาอยู่ตงน,นี้นนอลังยางเป็นงานยางไปที่เการุกสาไปซื้อรถดมอไซนะน์เนาะแล้วก็คือม,มันจะมาสินตกแต่พวเขานี่นยังเ่าะตนสองว่าเป็นงาน ของเงินในตู้อีเด้อมึงกดมาเบิดย่ะฮะจอนยาสเปิดคองเงินอยู่ตู้กดมาทะเลกบบระบะทอมาทุนกดมาอะไรก็บเบิดกดมาอะไรก็บเบิด,บบบดฮะ เดี๋ยวเขาเงินยุตุนเสาม3 0ยก่ทนฝนจีโตปีแล้วมันอย่เขาสองคนคือเก่า Anyway, หย <astrolog> ุดคนหนึ่งมาเดียวสองคนยี่สิบาสิบอกสกินไปันสบายนสบายเลยลอปาแช่นยเป็นอะไเนาะ ส่วนก็เขาลายแทนะ ครับสบายดีเนาะมืัอนี้ก็เลิกการเลิกงานพิธีเรียบร้อยมาพบมาผอก,กับทีมงานสามสหายคือเกา่าเนื้อสีมารีวิวรถเนาะเอาซื้อมาใหม่หลังจากซีนเรียนมาเนาะเงินเดือน,นออกสามารถซื้อรถมาเบิร์รถจีฬาแต่สมัยเป็นขั้นนึ่งสมัยเป็นขั้นนึงเมื่อสองเนาะไอ้พอรมีดีเนาะมาเป่ง รา,าคาครับมีแต่สูงๆเนาะอยู่นี้เนาะอยู่ตัวเมืองระยองไอวีโดไปอ๋อไทยบุกนะอ๋อตอน,นี่ยเรามาออนโวิทีเรียบร้อยเนาะใจครั้ออนวิทีเรียบร้อยตอนนี้กำลังจะไปซื้อกระเปามาตุนไว้เนาะที่ห้างห้างบัานเนาะเดี๋นนยวไปกเ่อนไปกันเลยนนเราซื้อวิทีเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ครับียนมาหอดสันซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวเต็มเมื่อเต็มตีนลงไปผู้เดียวเพื่อเกา้าซื้อของมาตุนไว้หลังจากเพื่อนออกเนาะตอนนี้กำมาหอดของกันที่เรียบร้อยแล้วของสิ่งเ่เยวซื้อมาหลายเติบเนาะหลังจากเงินออกออกอไปซื้อของมาไปกิน ห้องหน่อยวันเราคุณเสียงคลายฮาร์ดเล็ตผมหย่อนเนี่ยเท้าเกาวเก่งเก่งเก่งผมเอาเสือมาตุ้งแมามา chơi một mùa một mà làm được tiền lãi cả đâu xịt nước mùa

you mm -hmm. Yeah.

one ได้รู้ว่าิดูกหอผิัห้หน่อต้นอมแบบยสีเยนเลยเนเว้ มันจะซื้อเหนือมูอ่ะโมเม่เหนือมู มาท่านดิพนเสียสีขามาไหวก่นมืใจโอ้โหนานเรียนตรงงาข้างหลังเรียบร้อย ป่เมานมันง่าไก่เาไว้โอ้สีเสียวลาของเรี่กูรอเนาะกูันนี้สูงเปิจำเลยหาไฝก็ต้องบอกเถึงเดี๋ยวีลกินนะ มาเสริมทุกอย่าง้ลยเดงไปงัดแนวเอาไว้แนว่ายๆแบบนี้ก็ได้ดี <developed> ้วยีาวก็พัดเือก็ได้ตกเนาะเดงไปงด 你好呢。 you know มาวิธ so ีเรียบร้อยแล้วใจเรียบร้อยแล้วพันเก้าร้อยสามสิบหกบาทเนาะอ้คาไฟสาม้อยกว่าบาทค่าน้ำกบค่าน้ถึงเนาะค่าน้ำแค่หอยเดียวหมเพค่าไฟเป็นยูนไทยเนาะ กิเะหยุดแบบหยุดานรปกิ้นยูยูแกลก็จะจบคลิปไปเป็นเพียงสัพนี้เด้วพี่น้องอาบหน้าอาบไหลกินข้าวกินน้ามอกไปซื้อกข้าวกินนะข้าวกินน้าพักพอนชงกาฝฟกุณไหลกุแซ่กุัพสุขั่ในเด้อพอมีพี่น้องเลย มาเาล่าม่หีเงานอยู่ไทยเนาะนี่ก็สิ้นเดือนพอดีเงิน,นอนกไปซื้อของอยู่ของกินที่หางบัานมาไหวเนาะหมอพิดผ่าประกันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสบายดีเฮะ